Quiet quitting นะครับคืออะไรกันแน่ ถ้าเกิดแปลตามตัวเลยก็คือว่าการลาออกจากงานแบบเงียบๆแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้หมายถึงการลาออกในฐานะเพื่อนร่วมงานเนี่ยเราจะรับมือกับมันยังไง
อืม ต้องแยกให้ออกเนาะระหว่างหนึ่งก็คือคำว่า quiet quitting กับอันที่สองคือการรักษา balance เพื่อที่จะให้เราอะสามารถที่จะทำงานต่อไปได้เรื่อยๆ
เออคือก็เห็นเลยแบบในโพสต์ในแอปอย่างเงี้ยนะเขาจะบอกว่าเออถ้า you ไม่ได้โปรโมทรอบนี้ก็ quiet quitting อ่ะเราก็แบบเอ๊ะ quiet quitting คืออะไรโชคดี่ที่เอิร์ธมาเล่าวันนี้
อาที่อเมริกาก็เป็นเนาะไม่ใช่แค่ที่ไทยอะ
อืม
เป็นมากเหมือนกับเป็น curve ของการ balance
อืม
slow down นิดนึงแต่ไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดจากสังคมที่ทำงานที่ toxic ด้วยก็ได้ว่าแบบบอกไปก็ไม่ช่วยหรือว่าเคยบอกไปแล้วแล้วก็ไม่ได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นก็คือทำแบบ minimum ก็คือตอนนี้รอออกอย่างเดียวแต่ว่าออกไม่ได้เพราะว่ามันเศรษฐกิจแบบนี้
เรารู้สึกว่าเขาผ่อนแรงไปในการทำงานไม่กระตือรือร้นเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยแต่ทำความเข้าใจว่าเขามีความต้องการในเรื่องส่วนตัวประสบปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่าไม่ได้รับการตอบแทนหรือการเติบโตที่ที่เพียงพอเนาะ
อืม